พาคุณผู้ชมติดตามดูสมรภูมิหม้อไฟสำหรับในบ้านเรานะคะที่ขับเคลื่อนด้วย สอง แบรนด์ใหญ่ๆ นั่นก็คือ mk Restaurant แล้วก็สุกี้ตี๋น้อยนะคะที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าแข่งขันกันดุเดือดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการแข่งขันด้วยโปรโมชั่นบุฟเฟ่นั่นเองสิ่งที่เกิดขึ้นคือยอดขายที่เติบโตขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามต้องมาสะท้อนดูถึงกำไรสุทธิใน เก้า เดือนแรกของปีนี้กันหน่อยนะคะที่พบว่าสุดท้ายแล้วลดลงทั้งคู่เลยโดยในฝั่งของ mk Restaurant ร่วงลงไปร้อยละสามสิบสองสุกี้ตี๋น้อยก็ร่วงเช่นกันอยู่ที่ร้อยละสิบนะคะหลังจากนี้ในฝากฝั่งของ mk Restaurant ยังคงมุ่งมั่นอย่างหนักเลยกับโมเดลของร้านสุกี้ที่มีชื่อว่าโบนัสสุกี้ในฝากฝั่งของสุกี้ตี๋น้อยเองก็พร้อมที่จะสู้ต่อนะคะบอกว่าไตรมาสที่สี่นี้จะยังคงอัดโปรโมชั่นแบบฉ่ำๆไปเดี๋ยววันนี้สำรวจดูกันหน่อยค่ะจะแข่งกันต่ออย่างไรดีนะคะรวมไปถึงสถานการณ์โดยรวมของตลาดร้านอาหารบุฟเฟ่หม้อไฟแล้วก็สุกี้ในบ้านเราด้วยค่ะ
แลคตาซอย สูตรไม่เติมน้ำตาลทราย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ประโยชน์เต็มๆ อร่อยเกินต้าน
การแข่งขันทำโปรโมชั่นบุฟเฟ่ระหว่าง mk Restaurant และก็สุกี้ตี๋น้อยถึงแม้จะช่วยผลักดันยอดขายได้เพิ่มขึ้นแต่กลับฉุดกำไรของทั้งคู่ให้ลดลงนะคะซึ่งข้อมูลของบริษัท บี เอ็น เอ็น Restaurant Group จำกัดหรือว่าสุกี้ตี๋น้อยบริษัท Jaymart Group Holding จำกัดมหาชนซึ่งถือหุ้นอยู่ร้อยละสามสิบได้รายงานต่อตลาดหลักทรัพย์ว่างวด เก้า เดือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาสุกี้ตี๋น้อยมีผลกำไรสุทธิอยู่ที่ แปดร้อยสาม ล้านบาทซึ่ง Jaymart ได้รับแบ่งได้รับส่วนแบ่งกำไรจากการถือหุ้นอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทมีรายงานข่าวประเมินการลดลงของกำไรสุทธิอยู่ที่กว่าร้อยละสิบเมื่อเทียบกับงวด เก้า เดือนของปีก่อนค่ะจากตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สุกี้ตี๋น้อยสามารถทำกำไรได้ทะลุหลักพันล้านอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทแต่ว่าณวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สุกี้ตี๋น้อยมีสาขารวมจำนวน เก้าสิบหก สาขาเพิ่มขึ้น สิบแปด สาขาจากสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีจำนวนอยู่ เจ็ดสิบแปด สาขาซึ่งประกอบไปด้วยร้านสุกี้ตี๋น้อย แปดสิบหก สาขาบุฟเฟ่ปิ้งย่างตี๋น้อย บี บี คิว เจ็ด สาขาและก็บุฟเฟ่พรีเมียมตี๋น้อย gold อีกหนึ่งสาขานะคะซึ่งถ้าหากว่าแยกดูตามรายไตรมาสก็จะเห็นได้ว่าไตรมาสแรกของปีนี้สุกี้ตี๋น้อยมีกำไรสุทธิอยู่ที่ราว สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทแต่ต่อมาไตรมาสสองกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะส่วนไตรมาสสามนับเป็นช่วงที่มีการแข่งขันทำโปรโมชั่นอย่างหนักกำไรสุทธิลงมาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทซึ่งลดลงกว่าร้อยละสามสิบเมื่อเทียบกับไตรมาสที่สองของปีเดียวกันค่ะ
มากันที่บริษัท mk Restaurant Group จำกัดมหาชนนะคะที่เผชิญกับการแข่งขันรุนแรงก็ส่งผลกระทบต่อผลประกอบการลดลงต่อเนื่องจนในที่สุดก็ต้องมีการออกโปรโมชั่นบุฟเฟ่ค่ะผลประกอบการไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด mk รายงานว่ามีรายได้จากการขายและบริการอยู่ที่ สามพันแปด ร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดห้า เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว และมียอดขายสาขาเดิมเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดสี่ พร้อมระบุว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นเป็นผลจากการจัดทำโปรโมชั่นบุฟเฟ่ต์นะคะ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี โดยเฉพาะในเดือนกันยายน มีการปรับเพิ่มเมนูบุฟเฟ่ต์ให้มีความหลากหลายมากขึ้น ซึ่งก็ได้รับการตอบรับดีจนส่งผลทำให้เดือนกันยายน มียอดขายสาขาเดิมเติบโตร้อยละสิบสองอย่างไรก็ตามหากดูที่กำไรสุทธิในช่วงไตรมาส สาม กลับพบว่าปรับตัวลดลงนะคะ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก ล้านบาท ลดลงไปร้อยละ สามสิบสามจุดเจ็ด เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ขณะที่งวด เก้า เดือนแรกของปีนี้ผลประกอบการ mk โดยรวมยังลดลงค่ะ มีรายได้จากการขายและบริการอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบแปด ล้านบาท ลดลงร้อยละ สี่จุดสี่ จากงวดเดียวกันของปีก่อนหน้ายอดขายสาขาเดิมก็ปรับลดลงร้อยละ สี่จุดหนึ่ง พร้อมรายงานว่าปัจจัยหลักที่กระทบต่อรายได้ลดลงเกิดจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว และกำลังซื้อของผู้บริโภคที่อ่อนแอ ซึ่ง mk สุกี้มีรายได้คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ เจ็ดสิบสอง ของรายได้ทั้งหมดของบริษัทค่ะ ส่วนกำไรสุทธิในงวด เก้า เดือนอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบห้า ล้านบาท ลดลงร้อยละ สามสิบสองจุดสี่ เมื่อเทียบกับช่วงงวด เก้า เดือนปีก่อนทั้งนี้ผลกำไรที่ลดลงจากการแข่งขันรุนแรงก็เป็นไปตามที่ผู้ประกอบธุรกิจในแวดวงร้านอาหารประเมินไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แหล่งข่าวซึ่งเป็นผู้บริหารกลุ่มธุรกิจร้านอาหารที่มีหลายแบรนด์ในเครือ ให้ความเห็นบอกว่าการแข่งขันที่ราคาสามารถทำได้ แต่ในระยะยาวเนี่ยไม่น่าเป็นผลดี เพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อการทำกำไรให้ลดน้อยลง ดังนั้นจะขึ้นอยู่กับว่าคู่แข่งขันจะสามารถยอมรับการขาดทุนกำไรได้มากแค่ไหน ก็อยู่กับกลยุทธ์ของแต่ละเจ้าด้วย ด้านนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ เอส บี ไอ ไทยออนไลน์ ออกบทวิเคราะห์ถึงบริษัท mk Restaurant ระบุว่า แม้ผลจากโปรโมชั่นจะทำให้ mk มีรายได้เพิ่มขึ้น มียอดขายร้านเดิมเติบโตขึ้น แต่ก็ทำให้อัตรากำไรขั้นต้นในไตรมาส สาม ลดลงส่วนทิศทางผลประกอบการของ mk ยังมีแรงหนุนนะคะจากการเพิ่มขึ้นของรายได้ต่อไป ซึ่งก็เป็นผลจากการที่บริษัทขยายฐานลูกค้าผ่านการเปิด Fighting Brand ค่ะ หรือว่าโบนัสสุกี้ เพื่อชิงส่วนแบ่งในตลาดบุฟเฟ่ต์บวกกับการทำโปรโมชั่นของแบรนด์ mk ไปจนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และเมื่อเข้าสู่ช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองปลายปี ก็น่าจะช่วยหนุนรายได้และยอดขายร้านเดิมในไตรมาส สี่ ต่อไป และก็ยังคงกดดันอัตรากำไรขั้นต้นของการทำโปรโมชั่นเช่นกัน รวมไปถึงการฟื้นตัวก็จะถูกจำกัดนะคะด้วยการแข่งขันที่รุนแรงในตลาดบุฟเฟ่ต์อย่างไรก็ดีแม้ผลกำไรที่ประกาศออกมาจะลดลง แต่ว่าการแข่งขันก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะชะลอเหมือนกัน อย่างกรณีสุกี้ตี๋น้อยค่ะ ซึ่งก่อตั้งโดยคุณเฟิร์นณัฐมนนะคะ และก็เป็น ซี อี โอ ได้เผยผ่านเพจ Facebook เมื่อวานนี้นะคะ บอกว่ายังคงเดินหน้าจัดทำโปรโมชั่นแบบฉ่ำๆต่อไปนี่เลยค่ะ ข้อความเมื่อวานบนเพจนะบอกว่าเจมาร์ทตี๋น้อยขอโทษนะกำไรลดลงมากกว่าร้อยละสามสิบพี่เฟิร์นขอบคุณลูกค้าและ เอฟ ซี ด้วยการแจกฟรีลดร้อยละห้าสิบ คิว สี่ ขอจัดโปรช่ำๆต่อนะคะ พร้อมแสดงข้อมูลจำนวนลูกค้าที่เข้าใช้บริการในร้านค้างวด เก้า เดือนแรกของปีนี้ เทียบกับปีที่ผ่านมาด้วย โดยบอกว่า เก้า เดือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลูกค้าเข้าร้านอยู่ที่กว่า สิบเก้าล้านหกแสนสี่หมื่นสองร้อยแปดสิบเอ็ด หัวจากสาขาทั้งหมดที่มีในช่วงนั้นคือ เจ็ดสิบสี่ สาขา ส่วน เก้า เดือนแรกของปีนี้มีลูกค้าเข้าใช้บริการเพิ่มขึ้นคือจากกว่า สิบเก้า ล้านเป็นกว่า ยี่สิบเจ็ดล้านหกแสนห้าหมื่นสี่พัน หัว จากสาขาทั้งหมดที่เพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบสี่ เป็น เก้าสิบหก สาขา พร้อมกับอธิบายบอกว่าการใช้หน่วยเป็นหัวเพราะอะไร เพราะคนเดิมอาจจะเข้าใช้บริการมากกว่า หนึ่ง ครั้งนะคะก่อนหน้านี้คุณเฟิร์นณัฐมนประกาศเป้ารายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ เก้าพัน ล้านบาท และมีการฉลองรายได้ที่ แปดพัน ล้านบาทไปเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ตั้งเป้ารายได้ไว้ที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะส่วน mk Restaurant จากการสำรวจในเพจ Facebook ของแบรนด์ยังพบว่าก็ยังคงมีโปรโมชั่นต่อเนื่องเช่นกันนะคะ ขณะเดียวกันก็เร่งขยายสาขาร้านแบรนด์โบนัสสุกี้ ซึ่งมีรายงานข่าวว่าปัจจุบันเปิดไปแล้ว เจ็ด สาขานับตั้งแต่เปิดตัว และก็มีแผนจะขยายเพิ่มอีก ห้า สาขาในเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็จะทำให้ภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายน มีสาขาน่าจะประมาณสัก สิบสอง สาขา ซึ่งมีทั้งทำเลรอบกรุงเทพและต่างจังหวัดการขยายสาขาจะต่อเนื่องไปจนถึงเดือนธันวาคมและตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่คงต้องติดตามทั้งสุกี้ตี๋น้อย เราจะเห็นคุณเฟิร์น
ค่ะ
คือด้วยความที่คุณเฟิร์นก็เป็น ซี อี โอ
ค่ะ
แม้จะมีเจมาร์ทหุ้นอยู่ด้วยถูกไหมคะแต่ว่าเขาคิดอะไรแล้วเขาเร็วมาก
อา
ด้วยความที่แบบไม่ได้ใหญ่มาก
ค่ะ
ส่วน mk Restaurant เนี่ยแน่นอนแบรนด์ Fighting ของเขาณวันนี้บุฟเฟ่ที่ดูแล้วเหมือนจะชนเต็มๆ คือโบนัสสุกี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเขาจะมีแถลงข่าวเป็นครั้งแรกนะ
ค่ะ
หลังจากที่มาบุกในพื้นที่ของกรุงเทพปริมณฑลเพราะก่อนหน้านี้อยู่ที่ต่างจังหวัด
ค่ะ อืม
เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ติดตามสนุก โดยเฉพาะช่วงปลายปลายปีนะ
ค่ะ
เป็นช่วง
ใช่
high season ของทุกอุตสาหกรรมทุกธุรกิจเลย
อืม ค่ะดูว่าตัวเลขออกมาแบบนี้ผลจะสู้กันต่ออย่างไรดีจากทั้งสองแบรนด์เลยนะคะ
อืม ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ